สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอัปเดตผักเกาหลีที่ลูกสาวส่งมาให้กันนะคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์นี้ค่ะ อุ๊ยตาย อันนี้จะเป็นคล้ายๆกับกวางตุ้งสีม่วงเนาะ เรด ไอชกอะไร ไชโครี่ ชิโครี่ นี่ นี่ความงอกของเขา อันนี้ยังไม่หมดนะคะเพื่อนๆ นี่ ทดสอบนิดเดียวเพราะว่ามันยังไม่ถึงฤดูหนาวจริงๆ ก็เลยลองทดสอบสายพันธุ์ดู มันจะงอกดีไหม มันก็งอกดีค่ะเพื่อนๆ นี่ เห็นไหมความงอกของมัน อันนี้มัสตาร์ด นี่ ตัวนี้เลย นี่มัสตาร์ด มัสตาร์ด สงสัยนี่พี่ต้อมน่าจะได้อยู่นี่ แบ่งให้พี่ต้อมแล้วมั้งนี่ อันนี้ เนี่ย ฉุนเหมือนวาซาบิอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ซูกัส นี่ค่ะ ซูกัส นี่ เราจะได้ชิมแล้วนะ นี่เห็นไหมต้นเขา อันนี้ก็อะไรไม่รู้นี่ เหมือนสลัดสีแดงเลย นี่ เขียนชื่อไว้นี่ นี่ไงความงอกของเขา อันนี้ต้นหอม งอกดีจังเลย เดี๋ยวจะแยกแล้วนะนี่ กอจะใหญ่มากเลยนี่ ต้นหอม อันนี้ก็คือเคล <laughs> นี่เราเขียนบอกว่าเคลใบไม่หยิก ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะ ใบไม่หยิก ไม่ใช่เคลใบหยิกเนาะ นี่ก็เคล เคล อันนี้ต้นนี้ค่ะ นี่ อะไรนี่ ยังเรดิส นี่ น่าจะมีหัว แต่เขากินใบมันค่ะ นี่ มีหัวนิดๆ แต่ว่าเขากินใบมัน อันนี้ขาวปลีค่ะ ขาวปลีพันธุ์หนักแน่เลยนี่ เห็นไหม มันจะมีขนขนนี่ ขนตามใบเนี่ย แสดงว่าต้องห่อใหญ่แน่ๆเลยนี่ นี่จะเอาไปปลูกไว้ในเฮาส์ที่เราทำนะ จะได้ปลอดสาร นี่ เนี่ย งอกดีจังเลยค่ะ นี่ เมล็ดพันธุ์บ้านเขางอกดีจังเลยเนาะ ขนาดอากาศบ้านเราร้อนๆนี่ อันนี้น่าจะเป็นเรดอะไรอีกนี่ นี่ นี่ซองมัน นี่ค่ะ นี่ สลัดใบสีม่วง นี่ นี่พันธุ์นี้เลย นี่เห็นไหมเพื่อน นี่สั่งได้นะคะ เดี๋ยวจะแจกทุกคน ใครอยากได้ค่ะ สั่งได้ค่ะ เดี๋ยวจะแจกให้ไปชิม เอ้ย ไม่ใช่ ไปลองปลูก เนี่ย ผักหน้าตายังไม่เคยเห็นเลยนี่ เดี๋ยวจะปลูกให้ดู แต่งอก ความงอกอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย ความงอกเยี่ยมเลย วันนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่มาอัปเดตให้ดูว่าผักที่เรางอกแล้วมันได้ผลไหม มันได้ผลจริงๆค่ะ เนี่ย เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ